สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องปิณอีกแล้ว วันนี้น้องปิณจะพาพี่ๆมาดูไดโนเสาร์ที่คณะเทคโนโลยีนะคะ ภาควิชาเทคโนโลยีธรณีนะคะ ที่มข.ของเรานี่เองค่ะ
โอเค
น้องปิณชี้ไดโนเสาร์ที่จะดูหน่อย
ว้าวว้าวว้าวน้องปิณชอบตัวไหนคะ ชอบตัวไหนคะ
ชอบตัวใหญ่ค่ะ
ชอบตัวใหญ่ๆเหรอคะ ไปดูกันดีกว่า ไปดูที่รู้สึกจะมีชื่อด้วยนะว่ามีชื่ออะไรบอกด้วยนะ
ใช่เขาจะมีป้ายชื่อบอก
รู้สึก ป้ายหายไปแล้ว <laughs> ชื่อ
มันเป็น
จางไปแล้ว
ชื่อแล้ว เขาทำไว้นานแล้วนะคะ
โอเค ก็จะมีหินด้วยนะหิน
แล้วก็
นี่หิน
ใช่ หินต่างๆที่ในยุคอะไรเงี้ยเขาก็เอามาแสดงโชว์นะคะ ตรงนี้เป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของ สวนหินมหายุคกลางนี่ค่ะ
เอ้าอันนี้คือคณะคุณแม่ไม่ใช่เหรอคุณแม่
ใช่ แต่แม่เรียนสาขาเทคโนอาหาร
อ๋อ เรียนฟู้ดเทคใช่ไหมคุณแม่
ใช่ในฟูเทคอันนี้เป็นเทคโนโลยี
โอเค ไปคุณแม่พานำทัวร์ดูซิมีตัวอะไรบ้าง
ได้ ตรงนี้รอบๆนี้ก็จะเป็นหินหมดเลยนะคะ หินแต่ละอะไรของเขาก็จะมีชื่อบอกทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะตัวนี้มาเลย สยามโมไทยนี่ชื่อมันนะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะคุณแม่
อีสานแอนโนซิอ่ะอยากให้อ่านเลยอ่านแล้วกลัวว่าจะอ่านผิด
ไหน <laughs> เอาเพื่อนๆอ่านนะครับผม นี่นะครับ พบที่ โอ้ไม่ใช่ <laughs> พบที่อีสานนี่แหละนะครับผม
น่าจะพบที่ขอนแก่นไหมตัวนี้
โอเค น่าจะขอนแก่นไหมครับแม่
ใช่
ชื่อแบบอีสานอีสานเนาะ น่าจะแถวอีสานเรานี่แหละนะครับผม โอเค ว้าว อ้าปากกว้างเลย
สวนให้นั่งแบบว่า คลายร้อน
ได้นะครับ โอ้คุณแม่นี่มาเจออีกตัวนึงแล้วครับ
ใช่ เป็นสวนให้นั่งคลายร้อน แล้วก็แบบว่า มีประติมากรรมเหรอ ก็ไดโนเสาร์
คุณแม่นี่ตัวอะไร ไทเซ
ไทรเซราท็อปส์
เซราพอดนะครับผม ตัวนี้มีเขาด้วย น้องปิณชอบตัวไหนคะ
ชอบตัวไหนลูก
ตัวนี้ โอเค
ชอบทุกตัวค่ะ ปิณชอบไดโนเสาร์ค่ะ นะคะพี่ไปดูไดโนเสาร์หน่อย
ไปดูปลาด้วย ไปดูปลาด้วยป่ะ แล้วมีบ่อปลาให้เราเล่นด้วยนะครับผม ไป โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่จัง น้องปิณเราจะตามล่าไดโนเสาร์ทุกที่ในขอนแก่นนะครับผม ไปเลย จับมือกัน จับมือกัน โอเค
ตรงนี้ก็เป็นหินแบบว่า น่าจะเป็นแบบ
เก่าๆใช่ไหม
ให้นักศึกษามาเรียน
ศึกษาใช่ไหม
ใช่
มีบ่อปลานะครับ ข้างคณะ ให้มา นั่งเล่นได้ มีปลาเยอะแยะเลย
แล้วปิณก็นั่งเหมือนกันค่ะ
โอเค
ปิณญ์ก็นั่งเหมือนกัน
มีปลาแล้วเหมือนบ้านเราไหมลูก
น่าจะเป็นปลาหางนกยูงกับปลาสอด
ปลาสอดแล้วมีปลาทองอยู่ตัวหนึ่งนะใช่ไหม
รอเขาเห็นปลาทอง
นั่นไง
โอ้นู่นไงปลาทอง
ตาโตมาก
โอ้
ปลาทองตาโต
อู้ทำไมตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็นพันมันครับผม
ปลาราคาพี่จ๋าไปดูไดโนต่อดีไหมคะ
โอ้ปลามันเล่นกับปินเจอะเลย
ใช่มันมาหาปิณญ์เพียบเลยมันรู้ว่าปิณญ์ใจดีใช่ไหม รู้ว่าปิณญ์ชอบปลาใช่ไหมลูก ถ้าใครแวะมานะคะที่มหอ ก็
มาแวะเที่ยวได้
มาพักร้อนมาพักร้อน
โอ
ข้างๆข้างๆของคณะก็จะมี
้
เป็น
เป็นร้านกาแฟ
คาเฟ่คาเฟ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของน่าจะเป็นของทางฟู้ดเทค
ชิคๆครับผม
เป็นพวกเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมเลย
ก็มานั่งกินจะกินนั่งกินในร้านหรือจะมานั่งชิลๆแถวนี้ก็ได้นะคะ
น้องบินชอบไหม
ชอบไหมคะเย่กัน ค่ะปลาบอกพี่จ๋าเร็วปลาสีอะไรคะ ปลาสีอะไรเร็ว
ไปแล้วแม่ระวังตกน้ำนะครับ
ปลาปลาปลาเห็นปลาไหมคะ ปลาเยอะเลยใช่ไหมลูกพาพี่จ๋าดู ไดโนเสาร์ตัวเล็กฝั่งนู้นดีไหมคะ
<laughs>
หนูขอลุยป่าหน่อยค่ะ
เลือกไดโนเสาร์เลือกปลา ก็เยอะดีเนาะเพราะว่ามันธรรมชาติเนาะ
ใช่
ปล่อยให้มัน
ค่ะปลาทองก็เห็นปลาทอง
ปินเห็นปลาทองแล้วครับ เห็นปลาทองแล้วครับผม ไม่ต้องใช้ออกซิเจน มันก็พื้นที่กว้างขวางแล้วออกซิเจนเพียงพอ วางยุงกัดนะคุณแม่กับคุณน้องนะครับ
ออกไปดีไหมคะ
ไปบินมาดูไดโนเสาร์ต่อไป
ปลาคะพี่จ๋าดูไดโนเสาร์หน่อยได้ไหมแม่จ๋าอุ้มหน่อย
แม่จะอุ้มหน่อยจะตกน้ำลูก
งั้นแม่จ๋าออกไปแล้วนะ งั้นบ๊ายบายน้องปิณญ์นะแม่จ๋าไปแล้วนะคะบ๊ายบายปลาเร็ว
บ๊ายบายป้าก่อน
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวน้องปิณญ์มาเที่ยวใหม่ค่ะเดี๋ยวเอาอาหารมาให้กินนะคะ
บ๊ายบาย ใช่เดี๋ยวเข้าหลังแล้วเอาอาหารมาโปรยดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่มันก็จะมาหาปิณญ์เพียบเลย
ใช่ โอเค วันนี้พี่ปิณญ์ก็พาพี่ๆมาดูไดโนเสาร์ประมาณนี้นะครับใครสนใจมาเที่ยวพาน้องๆมาชมไดโนเสาร์ที่คณะเทคโนโลยีได้นะครับผม มาไม่ยากนะครับ อยู่ข้างๆสาพลาสติกตรงนี้เอง นะ ตรงนี้เป็นสระพลาสติกนะครับ นี่รถเวียนนะครับ ผมสามารถนั่งได้นะครับ นั่งฟรีนะครับ ผมรถเวียนในมขนะครับ รุ่นใหม่เนาะ นี่คือสระพลาสติกนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นคณะเทคโนโลยีนะครับ ฝั่งนั้นเป็นคณะวิศวะนะครับ ผม ถัดไปก็เป็นคณะ วิทยาศาสตร์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นคณะเทคโนโลยีเนาะนะครับผม โอเค วันนี้พี่ปิณขอตัว bye bye ไปเที่ยวต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย